วันนี้มาชวนทำขนมปังสังขยาชาไทยแบบขนมปังนิ่มๆกับไส้ชาไทยแบบล้นๆมันจะเริ่มจากการผสมของแห้งก่อนนะคะนั้นเราก็จะเติมนมลงไป
นี้ จาก
ตีผสมต่อไปเรื่อยๆจนเนื้อเริ่มเนียนขึ้นแล้วเราก็จะใส่เนยค่ะ
แล้ว
พอใส่เนยแล้วเราก็จะตีผสมต่อไปเรื่อยๆจนเขาเริ่มขึ้นฟิล์มนะคะพอเราเริ่มเห็นว่าเขาเนียนนะคะ
พอ
ให้ลองเช็คฟิล์มเรื่อยๆทุก ห้า นาทีอะไรประมาณนี้ได้แบบนี้แล้วตันจะนวดต่ออีก
พอ
ห้า นาที จากนั้นก็จะจับรวบแล้วก็พักขนมปังไว้ประมาณ ห้าสิบ นาทีถึง หนึ่งชั่วโมงก็จะมาตัดแต่งเป็นก้อนเล็กๆตันใช้การชั่งน้ำหนักเอานะคะหนึ่งก้อนเนี่ยประมาณ
เสร็จแล้ว
สามสิบห้ากรัมนะจะปั้นเล็กหรือใหญ่กว่านี้ก็ได้เราจะพักขนมปังที่เราแบ่งไว้เนี่ยประมาณ
ใคร เราค่ะ
ยี่สิบจากนั้นเราก็จะมาขึ้นรูปแบบตันจะไล่อากาศออกก่อนนะคะแล้วก็มาปั้นเป็นก้อนเสร็จแล้วก็มาเรียงลงในพิมพ์แบบนี้ค่ะ
จากที นี้ เสร็จแล้ว
ตัวนี้หนึ่งสูตรจะได้ประมาณ สิบแปดก่อนนำเข้าอบก็จะทานมที่หน้าขนมปังแบบนี้นะคะ
ก้อน
จะได้มีสีสวยใช้ไฟที่
ตั้ง
หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา ใช้เวลาประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ นาทีพออบเสร็จแล้วก็จะจับน้องมาทานมอีกรอบหน้าน้องจะได้เงาสวยค่ะทิ้งไว้จนขนมปังของเราเย็นตัวแล้วเราก็จะมาใส่ไส้สังขยากันจะเจาะด้านล่างเจาะด้านบนยังไงก็ได้นะคะ
พอ เราจะ ไฟกัน
อันนี้ตันเจาะด้านบนแล้วก็บีบไส้ลงไปแค่นี้เราก็จะได้ขนมปังสังขยาที่แบบไส้ล้นๆแล้วไส้สามารถเปลี่ยนเป็นรสอื่นก็ได้นะนี้แนะนำให้เก็บในตู้เย็นนะ
แค่ ตัว ตัวนี้ค่ะ
ลองทำดูนะคะ